สวัสดีครับ พบกับผม Fukdukdik ในเกม Monster Hunter World ครับ โดยวันนี้ ผมจะมาลอง Build ดาบใหญ่เพื่อไปโซโล่กับ Fatalis ดูครับ ก่อนอื่น ต้องพูดตามตรงว่าผมยังมือใหม่กับดาบใหญ่ค่อนข้างมากครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมเล่นด้วย Switch Axe มาตั้งแต่ต้นจนจบเกมเลยครับ Build ดาบใหญ่ของผมจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวลองติดตามกันดูได้เลยครับ เอาละครับ อาวุธที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือดาบใหญ่ Black Fatalis Blade นั่นเอง เป็นดาบใหญ่ของ Fatalis โดยผมจะอัพ Affinity Defense และ Heal Regen อยู่ที่เลเวลหนึ่งครับ ต่อมาที่ช่วงหมวกกันนะครับ ช่วงหมวกผมจะใช้ Dragon Head Beta ของ Fatalis ครับ โดยที่ Dragon Head Beta เนี่ยจะใส่ Gem สี่ได้ถึง สาม เม็ด แล้วก็ได้สกิล Stun Resistance เพื่อป้องกัน Stun ของเราได้ที่เลเวลสามเลยครับ มาถึงช่วงเกราะกันนะครับ ช่วงเกราะผมจะใช้ Dragon High Beta ของ Fatalis ซึ่งจะใส่ Gem สี่ได้ถึง สาม เม็ด แถมยังได้สกิล Weakness โจมตีจุดอ่อนที่เลเวลหนึ่ง และสกิล Evade Window เพื่อกลิ้งหลบหลีกอยู่ที่เลเวลหนึ่งอีกเช่นเดียวกันครับ มาถึงถุงมือกันนะครับ ถุงมือผมจะใช้ Escadola Arm Guard Beta ของ Alatreon ครับ ซึ่งเป็นชิ้นเดียวที่ไม่ได้ใช้ของ Fatalis ครับ โดยถุงมือของ Alatreon เนี่ยจะให้ Attack Boost เรามาที่เลเวลสามเลยนั่นเองครับ ช่วงเอวผมจะกลับมาใช้ Dragon Bluff ของ Fatalis เหมือนเดิมครับ โดยผมจะใช้เป็นแบบ Alpha ที่ผมเลือกใช้แบบ Alpha เพราะว่าผมต้องการสกิล Critical Eye ที่เลเวลสามครับ แล้วก็ Weakness ที่เลเวลหนึ่งนั่นเอง ช่วงขาหรือช่วงกางเกงของเราเนี่ย ผมจะใช้ Dragon Feet แบบ Beta ของ Fatalis ครับ ที่ผมเลือกใช้แบบ Beta เนี่ย เพราะว่าผมต้องการใส่ Gem สีหลายๆเม็ดนั่นเอง ในทางนี้ทางนั้นเนี่ย ถ้าเพื่อนๆคนไหนมี Gem เหมาะสมแบบไหน หรือว่าไม่ต้องการใส่ Gem สีเยอะเนี่ย อาจจะหันไปใช้ของ Alpha ก็ได้นะครับ เอาละครับ และนี่ก็เป็นหน้า Gem และก็หน้าสกิลของผมนะครับ โดยหลักๆเนี่ยจะมีสกิลเพื่อเพิ่ม damage ก็จะมีพวก Critical Eye Agitator Attack Boost ตามปกตินะครับ ถ้ายัดเต็มที่ Level เจ็ด ได้เนี่ย แนะนำให้ยัดเต็มไปเลยครับ ส่วนต่อมาสกิล Stun Resistance จะช่วยป้องกัน Stun จาก monster ได้นั่นเอง Bite Resistance เป็นการกันธาตุนะครับ ในที่นี้ผมใส่เพื่อกันติดไฟนั่นเอง จะได้ไม่ต้องกลิ้งหลบไฟครับ Weakness เอาไว้โจมตีจุดอ่อน monster Focus เป็น skill สำคัญสำหรับดาบใหญ่นะครับ หรือว่าสำหรับอาวุธตีหนักที่ต้องชาร์จ โฟกัสจะช่วยทำให้เราชาร์จอาวุธได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเอง Part Breaker ช่วยทำให้เรา break part monster ได้เร็วยิ่งขึ้นครับ ในที่นี้จะเอาไว้ break part หัวของ Fatalis Divine Blessing มีโอกาสทำให้เราลด damage ที่ monster จะโจมตีได้นั่นเองครับ Two Specialist เป็น skill ที่ทำให้ reload ผ้าคลุมได้เร็วยิ่งขึ้น Recovery Up ช่วยให้เราดูดเลือดได้เร็วและแรงยิ่งขึ้นครับ skill ถัดมาคือ Heavy Artillery ครับ เอาไว้ใช้เพื่อให้เรายิงปืนภายในเกมเนี่ยได้แรงยิ่งขึ้นนั่นเอง นี่คืออาหารที่ผมได้ทานก่อนเข้าไปสู้กับ Fatalis นะครับ โดยในที่นี้เนี่ยผมจะใช้ตั๋วเพื่อการันตี skill ในการทานอาหารของเราเนาะ แล้วก็เลือกใช้อาหารที่เพิ่มค่า Attack และก็มี skill Moxie นั่นเองครับ โดย skill Moxie เนี่ย ตามที่ผมเข้าใจและไปหาข้อมูลมาเนี่ย skill นี้จะช่วยทำให้เราเนี่ยรอดการตายหรือรอด damage ที่รุนแรงที่ถึงแก่ความตายได้หนึ่งครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างสำคัญมากสำหรับผมนะ เพื่อนๆมีอาหารประเภทไหนหรือว่าทานแบบไหนได้ skill อะไรเนี่ยเอามาแชร์กันได้นะครับ เอาล่ะครับ หลังจากที่เพื่อนๆทานอาหารอะไรให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เตรียมตัวกดเข้า quest เพื่อมาสู้กับเจ้า Fatalis ได้เลยครับ หลังจากกดเข้า quest มาสู้กับ Fatalis เนี่ยก็จะมีฉาก cutscene เท่ๆของเขาให้เราให้เราได้ดูได้ชมกันเนาะ ส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างชอบดีไซน์ของมอนตัวนี้มากพอสมควรครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงความน่าหงุดหงิดของเจ้า Fatalis แล้วเนี่ยก็ต้องยกให้อันดับหนึ่งอีกเช่นเดียวกันครับ เอาละครับ เริ่มแรกเนี่ยก็ให้เรา buff ต่างๆให้เรียบร้อยเลยครับ ในที่นี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะมี buff หลายๆตัวที่ใช้เนาะ แต่ว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยช่องมันเต็มครับ ผมใช้แค่สองอย่างก็คือ Hard Shell Powder แล้วก็ Demon Powder เพื่อเพิ่ม Attack แล้วก็เพิ่ม Defense ของเราครับ หลังจาก buff เรียบร้อย ให้เพื่อนๆใส่ผ้าคลุมล่องหนเนาะแล้วก็กระโดดลงมาได้เลยครับ
最終形態のブレスの威力を弱めるには頭部の破壊が有効です。大砲やバリスタを利用して。
เมื่อเราบินลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ Fatalis จะมองไม่เห็นเราเพราะเราใส่ผ้าคลุมล่องหนเนาะ ให้เราเก็บลูกธนูหน้าไม้ แล้วก็วิ่งมาเก็บหินให้เรียบร้อยครับ ก่อนที่จะขึ้นไปใส่ลูกกระสุนปืนใหญ่ โดยกระสุนปืนใหญ่แต่ละแต่ละกระบอกเนี่ย เราจะใส่ได้ทั้งหมด ห้า ลูกครับ กระบอกที่หนึ่งที่เรากำลังใส่อยู่นั้นเนี่ย ให้เราหันขวาไปทั้งหมด สาม รอบ ส่วนกระบอกที่สองให้เพื่อนๆหันขวาไปทั้งหมดแค่รอบเดียวครับ ในที่นี้เนี่ยผมวิ่งมาใส่กระบอกที่สองเลยเพราะคิดว่าแมวจะใส่กระบอกแรกให้ครับ แต่ว่าไม่มั่นใจเลยวิ่งกลับไปดูใหม่ครับปรากฏว่ายังไม่ครบ ก็เลยต้องใส่เองนั่นเองเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าลืมเช็คกันก่อนนะครับ เมื่อเพื่อนๆใส่ครบแล้วเนี่ยให้ยิงกระบอกที่สองก่อนนะครับ เมื่อยิงเสร็จแล้วเนี่ย fatalis จะคำรามแล้วก็จะวิ่งตรงมาหาเราครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆวิ่งไปกระบอกแรก แล้วก็เตรียมตัวยิงได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆใส่กระสุนและหันปืนตามที่ผมบอกเนี่ยจะยิงโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มันจะล้มแน่นอนครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆพยายามตีหัวมันครับ โดยดาบใหญ่เนี่ยใน phase นี้เนี่ยให้ชาร์จแล้วก็ตีหัวให้ครบทั้งสามท่าเลยครับจนเป็นท่า Two Charge Slash นั่นเอง หลังจากตี combo จนครบแล้วให้เพื่อนๆพยายามสลิง Crush Claw เกาะที่หัวแล้วก็โขกหัวเจ้า fatalis นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ผู้เล่นดาบใหญ่มือใหม่อย่างผมเนี่ยจะพยายามเกาะหัวแล้วก็ วูนหัวมันไปเรื่อยๆนั่นเองครับ โดยทางนี้ทางนั้นเนี่ย ขึ้นอยู่กับท่าโจมตีของ fatalis ด้วยแล้วก็ระยะเวลาของการใช้ผ้าคลุมของเราด้วยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยยิ่งถ้าใส่ผ้าคลุมอยู่เนี่ยก็ยิ่งกล้าที่จะเกาะหัวมากขึ้นนั่นเองครับ ส่วน gameplay ต่อจากนี้เนี่ยจะไม่มีอะไรมากครับคอยพยายามหลบท่าโจมตีของ fatalis ไปเรื่อยๆแล้วก็พยายามตีหัวตีไปเรื่อยๆครับกิ้งหลบแล้วก็ตีกิ้งหลบแล้วก็ตีไปเรื่อยๆได้เลยครับ หลังจากที่เพื่อนๆวิ่งดุกดิกดุกดิกหลบไปมานะครับแล้วก็กิ้งหลบแล้วก็ตีกิ้งหลบแล้วก็ตีไปไปมามา มันจะเริ่มได้เวลาที่จะเข้าสู่ phase ที่สองแล้วล่ะครับ เมื่อตีไปสักระยะ fatalis จะเข้าสู่ phase ที่สอง เมื่อเข้าสู่ phase ที่สองมันจะบินไปพ่นไฟครับให้เราวิ่งไปหลบในถ้ำระหว่างที่เราเข้าไปหลบในถ้ำนั้นเนี่ยให้เรา buff ให้เรียบร้อยทานยาเลือดให้เรียบร้อยถ้าเพื่อนๆเลือดลดนะครับ แล้วก็เหลาดาบของเราให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่มันพ่นไฟจนเสร็จแล้วให้เพื่อนๆไปเก็บ One Shot Binder แล้วก็มาปา smoke ที่แกปืน Gatling ของเราอีกเช่นเคยครับ หลังจากนั้นให้สังเกตดูนะครับ เท่าที่ผมเล่นมาไม่ใช่ทุกตาที่ fatalis เนี่ยมันจะลงมายืนและปล่อยให้เรายิงปืนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำแนะนำของผมก็คือให้เพื่อนๆใจเย็นแล้วค่อยๆหาโอกาสหรือหาจังหวะที่เหมาะสมค่อยยิงก็ได้ครับ แต่ส่วนตัวผมใจร้อนครับไปต่อไม่รออยู่แล้วครับ หลังจากที่เพื่อนๆยิงปืน Gatling กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆวิ่งมาเตรียมตัวใช้ One Shot Binder ที่เราได้เก็บมาเพื่อจับ Fatalis ครับ หลังจากที่จับ Fatalis ได้แล้วเนี่ยก็จะเป็นเวลาที่ตีหัวฟรีของเราครับ ให้เพื่อนๆเนี่ย ตีจนเป็น Two Charge Slash ขั้นสุดท้ายของดาบใหญ่เลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆตี Fatalis มาสักระยะหนึ่งนะครับ เมื่อเราตีหัวไปเรื่อยๆเนี่ย Fatalis จะหัวแตกครับ ผมรู้สึกว่าดาบใหญ่เนี่ย break part หัวของ Fatalis ได้ค่อนข้างดีครับ damage ค่อนข้างแรงแรงมากกว่า Switch Axe ที่เราใช้มาเมื่อก่อนหน้านี้ครับ เมื่อ break part ได้หัว Fatalis แตกเนี่ยมันจะล้มนอนให้เราตีสักระยะหนึ่งก็ให้เพื่อนๆตีไปเรื่อยๆเลยนะครับ และหลังจากนั้นเมื่อมันลุกขึ้นแล้วก็กลิ้งหลบตีไปเรื่อยๆได้เลยครับ หลังจากที่เราพยายามตี Fatalis ไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ Fatalis จะเตรียมตัวเข้าสู่ phase ที่สามนั่นเองครับ เมื่อ Fatalis คำรามเข้าสู่ phase ที่สาม มันจะบินไปพ่นไฟอีกเช่นเคยครับ เพียงแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราจะไม่ได้หลบที่ถ้ำอีกต่อไป แต่ว่าเราจะขึ้นไปหลบข้างบนครับเพื่อปิดประตูเหล็ก ระวังให้ดีนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเล่นไกลแล้ววิ่งมาปิดประตูเหล็กไม่ทัน เราจะการันตีตายแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เราปิดประตูเหล็กได้เนี่ย ให้เราเหลาดาบให้เรียบร้อย buff ให้เรียบร้อย หรือเพื่อนๆอยากทานยาเลือดเนี่ยทานยาเลือดอะไรให้เรียบร้อยเลยครับ เมื่อประตูเปิด ให้เราวิ่งไปปา smoke ใกล้ๆที่ยิง One Shot Binder อีกครั้งหนึ่งนะครับ
黒竜の様子が急変。
ผมแนะนำนะครับ ถ้าใครปา smoke ทันให้ปา smoke ไว้เลยครับ หลังจากนั้นให้เรายิง One Shot Binder เพื่อไปตีหัว Fatalis อีกครั้งหนึ่งครับ จังหวะนี้ ใช้แม่นตีก็ตีได้เลยครับ ส่วนตัวผมเท่าที่เห็นก็ไม่แม่นนั่นแหละครับ เอาล่ะครับเพื่อนๆ เมื่อเพื่อนๆเล่นไปสักระยะหนึ่งแล้วดูเวลาเนี่ยว่ามันเกินสิบนาทีแล้ว บวกกับของในตัวเราที่กำลังใกล้จะหมดไม่ว่าจะยาเลือดหรือยา buff ต่างๆก็ตาม ให้เพื่อนๆเนี่ย เตรียมตัวที่จะใช้ Farcaster บินไปเอาของที่แคมป์ได้เลยครับ อย่าลืมนะครับว่าเราขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะเติมของของเราที่หมดไป แล้วก็อีกเรื่องสำคัญก็คือเราสามารถทานอาหารซ้ำได้ทานอาหารซ้ำด้วยนะครับ หลังจากทานอาหารซ้ำเรียบร้อยให้กลับเข้าแคมป์ไปเตรียมเติมของของเรา แล้วก็เปลี่ยนผ้าคลุมของเราเป็นผ้าคลุม Rocksteady ให้เรียบร้อยครับ เมื่อเพื่อนๆกลับลงมาอีกครั้งนะครับ เราจะเตรียมตัวกลับมาตีเจ้า Fatalis ต่อ แต่ว่าที่สำคัญเลยก็คือเพื่อนๆอย่าลืมใช้อุปกรณ์หรือ gadget ที่มีใน map นะครับ เมื่อเราใช้ gadget ใน map มากพอเนี่ย Fatalis จะล้มครับ เมื่อ Fatalis ล้มเนี่ย เราจะมีโอกาสตีฟรีค่อนข้างนานครับ แล้วก็เช่นเคยครับ เพื่อนๆที่เล่นดาบใหญ่ ให้ชาร์จให้เต็มจนเป็น True Charge Slash ครับ ส่วนผมตีวืดอีกแล้วครับ หลังจากที่เราตีไปสักระยะนะครับ จะมีสัญญาณเตือนว่า Dragonator ใช้งานได้แล้ว ให้เพื่อนๆเตรียมตัวไปใช้ Dragonator ให้เรียบร้อยครับ
移動式速射バリスタ使用可能です。
สังเกตดูนะครับ damage จาก Dragonator ค่อนข้างมากเลยทีเดียว เมื่อเพื่อนๆใช้ Dragonator Fatalis จะล้มลงให้เพื่อนๆตีฟรีครับ แต่ว่ารอบนี้จะมีเวลาตีได้น้อยกว่าเวลาที่มันล้มโดยการเบรกชาร์จนั่นเอง
強力なブレスです。黒竜の足元へ退避を。
ท่านี้นะครับคือท่าที่ Fatalis เนี่ยจะใช้ตอน phase สุดท้าย โดยเป็นการพ่นไฟเป็นวงกว้างครับเกือบทั้ง map คำแนะนำของผมก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยวิ่งเข้าหาตัว Fatalis ครับ เราจะได้รอดพ้นจากการพ่นไฟของมัน สำหรับท่าที่ Fatalis กำลังใช้อยู่นี้เนี่ย เมื่อมันใช้เสร็จเนี่ย ผมแนะนำให้เรา smoke เพื่อที่เราจะได้ตีเจ้า Fatalis ต่อ ส่วนในรอบนี้เนี่ยปืนใหญ่ Gatling ของผมดันใช้งานได้พอดี ผมก็เลยได้ยิงฟรีต่อไปเลยครับ
頭部を完全破壊。ブレス威力の大低減が期待できます。
เมื่อ Fatalis ใกล้ตาย จะขึ้นมุมซ้ายที่ minimap รูปหัวกะโหลกครับ แต่ว่าผมโดนมันกิน ผมว่าผมก็ใกล้ตายเหมือนกันครับ เอาล่ะครับ เราก็ตีมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ผมคิดว่ามันถึงเวลาอันสมควรที่ผมจะได้พักสักทีครับ ลาก่อนเจ้า Fatalis
見事だ。実在する悪夢をよくぞ振り払った。
ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการ Build ดาบใหญ่เพื่อโซโล่ Fatalis ของผม สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหน ที่เป็น main ดาบใหญ่อยู่แล้ว อยากจะแนะนำหรือมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติม คอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนสำหรับใครที่กำลังมองหาอาวุธใหม่ อยากเปลี่ยนอาวุธ หรือว่าไม่เคยเล่นดาบใหญ่มาก่อน ส่วนตัวผมค่อนข้างแนะนำให้มาลองเล่นดูครับ แล้วจะรู้ว่าดาบใหญ่สนุกจริงๆครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ